อ่างานสิหนักสิเบาก็ขึ้นอยู่กับตะนุ่มแล้วเอออยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้แล้วก็ว่าเด้อว่า <laughs> สามมื้อเพิ่นก็ให้เบิกเงิน
เด้อ
เออนะ
ถามเราอยู่ว่าเอออยู่ได้อยู่ป่ะ
อ่าเพราะว่าถ้าว่าบ่มีเงินค้ำกำแก้วใช้เจ้าก็เฮ็ดงานให้เพิ่นจักสามมื้อเพิ่นให้เบิกอยู่บัดนี้ถ้าแมงจักจั่นยังห้องแซวๆอยู่เนาะยามนี้ก็เนาะอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงสามสิบละตานุ่มเพิ่นได้กินข้าวแล้วบ่เนาะไหนโทรหาผัวอยู่บ่สตาเอาสวัสดีเด้อเนาะ
สบายดีสบายดี
โดยโดย
อยู่แซ่กันเตาอยู่
แชทกันอยู่ได้กินข้าวแล้วบ่
ยังไม่ขัดยัง
ได้กินแล้วข้าวเที่ยงอ่ะ
เนาะ
ยังไม่แล้วยังไม่เลิก
บ่
ว่าเพิ่นว่าสิบเอ็ดโมงเด้
อันครับ เออคือสิเลิกแล้ว
เลิกแล้วป่านนี้เนาะเลิกพี่น้องเลย
บ่ได้นี่นะข้อยว่า
โทรและแต่เช้ากูเห็นแชทมาใส่ว่าจังไร
อืม
<laughs> ก็ได้กินจะได้เช้าเรา
เห็นเมียเพิ่นยังว่าเปิดแก๊สเปิดหยังบ่เป็นเยอะโอ้ยแต่ข่อยยังเปิดบ่เป็นว่ะ
อืม
แก๊สบ่เป็น
เปิดบ่เป็นก็เอาเตาถ่านรถไปได้เหรอเนาะ
บ่ไอ้เฮาสิผากหม้อนะไปให้เราคันบ่ยากเจ้าหม้อต้มน้ำร้อน
อ้ายผ้าก็ค่าผ้าคือกันก็มีใช้ขนส่งอยู่แล้วเหรอเนาะ
เจ้าจะผ่าอย่างหลายอย่างนะแห่งขี่วิโก้มาอยู่
เออ เออ <laughs> เอาพี่น้องเนาะจังใดทางวอต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขึ้นมาเฮือนตะนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นฝากเอามุ้งแหน่มื้อนี้แล้วก็หมอนนำบ่สาวตา
แม่นหมอนผ้าห่มว่ะ
เออหมอนผ้าห่มผ้าห่มก็จะเอาพื้นใหญ่เด้มันน้ำนี่มันร้อนเนาะ
บ่เอาผ้าห่มพื้นน้อย
เออผ้าห่มเปผ้าห่มหยังนั่นแหละเป็นมุ้งเป็นหยังเด้
มีอยู่ไอ้มุง
มีมีของเจ้ากลางหรือว่ามีพิเศษ
บ่แบบแต่มุ้งอันนั้นเทียงซื้อให้ตอนนั้นเด้
เอ อเออเออเออมาใช่เนาะเพราะว่าปล่อยเอาไปให้แล้วคืนนี่เดี๋ยวหัวช้ำอยู่ดอกกระท่อมเจ้านี่
เออ
มุ้งของเพื่อนคอยนะเนี่ยมุ้งใหญ่เนาะมุ้งครอบครัวแบบเปิดเทอมไว้เลย
อันนี้มุ้งน้อย
กับประตูห้องแล้วก็ยังบ่มีฮอดผ้าปิดแล้วยันผู้สาวลอยเข้าเราอ่ะ
บ่คนยาน
ยันอีหล่าเขาเรื่องดอกข่อย
คนยานได้
<laughs> บัดมาน้ำมันห้านเพิ่นก็มีโตกใหญ่ๆป๊อดที่ง้อขี่รถจักรลงไปมันสิใส่หน้าแข้ง ใหญ่เลย โทรหาเราว่าเราอยู่ว่าจังไดฉันอยู่ได้อยู่บ่
เออ
เออ
อยู่ได้อยู่
อยู่ได้อยู่
เออ
เออเพราะว่า
เฮาก็ว่าเออแม่นกะคงไปครั้งแรกเฮาว่ายังบ่ชิน
แม่น อดเอาแหล้วอ่ามันบ่มี มันบ่มีงานใดที่ว่าง่ายได้เงินง่ายๆดอกเนาะมันก็มียากแน่แล้วก็เฒ่าแก่เพิ่นก็เพิ่นเป็นหัวหน้าเฮาเนาะเพิ่นเป็นผู้จ่ายเงินบางทีเพิ่นก็เว้าแน่ แล้วก็กับหมู่กับกองผู้เพิ่นอยู่ก่อนเฮาก็เฮ็ดได้เนาะพยายามแอนลมกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่านิ่งไผนิ่งมันบ่ลึงเด้ วันนี้ผู้เพิ่นไปก่อนเพิ่นก็อยากมันมาดแหน่จักหน่อยเด้ชวนหลายหั้นนะนี่ชวนหลายเด้อ
ขึ้นเฮ็ดขึ้นแล้วเนาะ
<laughs> อ้าวเนาะ
บ่เอาอันนี้เด้
อ้าวมันก็
เห็นว่าไปงานแต่เก่าอ่านหมู่ไปก่อนนี่ถามแล้วก็โอ้ย
เออมันก็
บัดลืมไปลืมไปแล้วโอ้ย
ก็เป็นบางคนเด้บางคนก็โอ้ย
บอกแล้ว
เฮงกระทับกระเทีย
เนาะชวนเว้า ชวนเว้าจน ดึกดื่นยังบ่อยากนอนอ่าบางคนก็โหบ่ได้นิ่มๆคึมๆเด้ <laughs> นี่จากประสบการณ์ที่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย เออ ได้คำมืดไปใช่
นอน
อืม ฮะเนาะแสดงว่า เป็นโยโก้มื้อนี้ยันยังบ่ได้พักเที่ยงอยู่นี่ เออส่งเสียงมาแล้ว
หมู่ก็ว่าคือนั่นนี่
<laughs>
ว่าปิ้นไปปิ้นมาโอ้ย
อ่าดิ
เป็นว่า บอกหัวหน้าแหละ ว่าสิมีคนมา
อืม
โอ้ยยา
บ้านนี้เป็นเจ็บหัวอีกแหละบ่เป็น เป็นไข้อีกแล้วอ่ะ
หมู่
อืม
โอ้ย
<laughs> เอ้ยยาเพิ่นแหละยาเพิ่นแหละอ่า
บ่ต้องว่าเอา
อยู่สองคนเจ้าแล้วมันจะเอ่อ บ่บ่สอกันหลาย <laughs> ไม่ชงมาเวียนไปนำดอก
เอา
ไม่เดือนหนึ่งสามล้านพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าสามล้านเป็นเงินเท่าไหร่บ่ต้าว่าซั่น สามล้านนี่ถ้าเป็นเงินบาทนี่ประมาณ
ห้าพัน
สี่พัน กว่าๆเนาะเกือบห้านะ
ห้าพันทำห้าพันแล้วละอะไรห้าพันซะ
อะไรก็ได้ อ่าไปหาพันโลกกลมๆบ่
แม่น
สบายเนาะ
อืม
ถึงได้ใช้พักเที่ยงกินข้าวเลยบ่ นี่อยู่เฮือนเจ้าแหละมามุ่งเอาหยังแหละ
ไม่หัว ไปหาหมีกะหาบ่เห็นลาว่าไปกินน้ำซื้อแบบซ้ำ
โปวดโฟเนาะ
เออเขาจะหัวละ
อ่าเฮ้ยมานั่งพี่มานั่งพี่เนาะสาวต้าพี่มาพี่เจ้า อ่าเฮาก็สลาดเว้าสลาดถามมาแล้วด้านได้อายอดเด้คือเพิ่นว่า
เอออายอะไรเว้ย
อ่า แม่นแม่นมัน อ่า คือ คือเฮายังบ่ลืมเนาะคือเฮายังบ่ลืมนี่เฮาก็
แม่น
พยายามเว้าให้มันหลายๆนะ อ่าเว้าให้มันหลายๆขึ้นเฮ็ดได้ซะตัวใดโอ้ย หาบ่เห็นตัวใดมันบ่จักเฮาก็ถามเพิ่นคืออ้ายป้อผู้เรา พาไปแนะ
โดย
เพราะว่าคือข้อยข้อยคือข้อยเว้าแล้วข้อยแม่นสิได้ลืมกับเพิ่นเด้อันเฒ่าบอกเฒ่าแก่ข้อยบ่รู้จักเด้
โดย
อ่าข้อยจักแต่ผู้กับ อ้ายเพิ่นผู้เมียเราเฮ็ดกินอยู่หั่น อ่างานสิหนักสิเบาก็ขึ้นอยู่กับตะนุ่มแล้ว เอออยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้แล้วก็ว่าเด้อว่า <laughs> สามมื้อเพิ่นก็ให้เบิกเงิน
โดย
อ่านะ
ถามเราอยู่ว่าเอออยู่ได้อยู่ป่ะ
อ่าเพราะว่าถ้าว่าบ่มีเงินค้ำกับแก้วใช้เจ้าก็เฮ็ดงานให้เพิ่นจักสามมื้อเพิ่นให้เบิกอยู่
นะ
บัดนี้ถ้าเจ้าอยากกินเอ็มร้อยเนาะอยากกินกาแฟอยากกินเบียร์อยากได้บัตรเติมเงิน อ่าก็สร้างเพิ่นเพิ่นเอามาให้ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็จดไว้บัตรเงินเดือนเพิ่นก็หักเด้เออ
โดย
นอกจากว่าเออเฮาไปส่งเครื่องส่งของโน่นนี่นั่นหรือว่าเฮาเฮ็ดเวียก นะถ้าแกซื้อให้กินแหละเออนั่นบ่เกี่ยวเนาะแต่ว่าถ้าอยู่ซื่อๆที่นะโอ้เฮาอยากแหละเฮาสั่งเพิ่นซี่นะ
แม่น
อ่าตัวนั้นน่ะเพิ่นจดไว้
โดย
ถ้าว่าพูดเพิ่นซื้อให้กินมันก็พูดซื้อให้กินซี่นะ
โดย
อืมๆคาบเช้าคาบเช้านั่นมีมีให้กินสองห่อเนาะตามที่เพิ่นเว้ากันนะ
โดย
อ่าแล้วก็คาบเที่ยงน่ะเออก็เป็นแนวกินทั่วไปและจักสิแม่นหยังแล้วแต่ละมื้อนะมันก็สลับซับเปลี่ยนกันไป คือเพิ่นว่ากินสามคาบนะ
โดย
อ่าบัดนี้ตอนเช้านี่ตอนที่ว่าแม่ครัวมานี่ขออนุญาตอันดับ เก้าโมงสิบโมงพู้นแหละ อ่า คนเพราะว่าหัวหน้าน่ะเพิ่นเป็นคนเวียด อ่าคนเวียดคนจีนนี่แหละเพิ่นเพิ่นบัดนิยมกินหมี่ได้บ่เพิ่นกินง่ายๆได้เพิ่นแล้วก็ต้มจืดต้มหยังซั่นแหละ
โดย แม่น
อ่าเพราะว่าจำเจ้าไปอันอยู่น้ำตะนุ่มนี่คักเลยจะเว้าภาษาเวียดเป็น เออ ดีเดาดีเดือกเหงือกเงืองไปซั่นแหละ เออ แต่ว่าเพิ่นบ่เอาได้ผู้หญิง
โดย
อยู่บ้านนี่แหละเนาะ
ไปก็ บ่เป็นดอกอ่ะ
แม่นแล้วก็
รักลูกรักเต้าอีก
ก็ก็ก็ค่อยจังเว้าหยอกเรื่องรถจักรนั่นมันอันนี้วันอาทิตย์นะเพิ่นพัก อืม
โดย
ถ้าว่าเนาะเจ้าบ่อยากพัก เจ้าเฮ็ดเพิ่นก็ไล่เงินให้ซี้นะ
โดยเราก็เว้าอยู่เมื่อคืน
เออ อ่ามันก็เพิ่นก็บ่ได้บังคับตัวนี้นะแต่ว่าโอ้เจ้าเมื่อยแล้วเจ้าอยากพักผ่อนเจ้าอยากหยุดก็หยุดนะแต่ว่าวันอาทิตย์นี่หากินเองเด้บ่มีแม่บ้านเฮ็ดเด้
โดย
เพอแม่บ้านเพิ่นหยุดอยู่แล้วซี้นะ
แม่น
เจ้าหากินเอง กุ้มเองมีหยังจะต้มกินหากินเองแหละ วันนี้เป็น พื้นเป็นไฟเนาะจากที่ถามอ้ายเรา เจ้าสะดวกดังเตาเจ้าก็ ถามเพิ่นว่านาเอ้ยมีบ่เตาฉันสิเอาเตามาตั้งไว้เลยหน้าห้องเจ้า อ่ามีหม้อก็ ดังเฮ็ดกินเองเลยตอนเช้านะเป็นมีเป็นหยังนะ
แม่นเนาะเฮา
อ่าแล้วก็ แต่ยังบ่เห็นบนเพิ่นไว้มีก็ถามเพิ่นหัวนะแต่ละมือไว้บนไหนมีจุดใดสินะถามเพิ่นโลด
แม่น อันนั้นอันนั้นอยู่ไสอันนี้อยู่ไสแบบนี้บ่ยากเนาะ
เออ เพราะว่า สิให้ว่าถ้าโทรไปถามห้วยมันบ่ได้เด้บ่แม่น <laughs> ข่อยบ่ได้จักกับเพิ่นเนาะมีแต่ชุมเจ้าอันแหละเว้ากันเองโลดซั่น
เห็น
เอ่อบอกเพิ่น
หัวเรามื้อเช้าไปหากินก็บ่เห็นเรา
อืม อ้าวเนาะได้ยินว่าบ่ได้กินข้าวว่ะเนาะบ่เห็นมีโทษเต้าคือบ่ถามว่ะ
บ่ได้กิน
อืม
เฮาก็เลยว่าอ้าวคือบ่ถามหัวหน้า
อืม ถามหมู่ก็หมู่บ่อยากบอกเราไว้ของคนบ่ได้ค่อยมักปากเด้พ่อเว้าลาวผู้นั้นก็ได้ว่า
โดย โดย
เราคนแบบคึมๆอ่า
ถามหมู่ก็หมู่บ่บอก
เหล้ายาบ่ เหล้าบ่กินเบียร์บ่กินยาบ่สูบเนาะไอ้ผู้นั้นน่ะแบบคนแบบคึมๆเงียบๆมักอยู่ผู้เดียวเอาห้องล้มเช้าอ่าเวียกเรา
โดย โดย
ยามพักเที่ยง <laughs> อ่าบ่ชงสิให้ไผดอกล่ะให้พ่อ แต่ว่าพังเบิ่งอยู่ไปแน่ สรุป อันนี้พี่ไอ้ นาบ่าวเนาะนาบ่าวน้องปลาเพิ่นก็บ่ไปแล้วแม่นบ่
โดยอ้ายเพิ่นเปลี่ยนใจบ่ไปแล้วแต่มื้อเช้านี่แชตบอกหาว่าเออสิไป
เอ่อ อืมเพราะว่าได้ยินบ่าวนุ่มว่าบ่าวนุ่มบอกว่านะว่าคนสิมาเพิ่มใช่
โดยบัดนี้เพิ่น
เจ้าขึ้นไปแวะชวน ระบ่าวน้องปลาเพิ่นเด้อ
โดยเพิ่นเปลี่ยนใจแล้วบ่ไป
อ่า อ่าอ่าเออบ่ไปแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นก็
โดย
หาคนต่อไป แล้วก็ผู้ใดสนใจเนาะแบบว่าอยากไปเฮ็ดแต่ว่าขับรถขับล่างเป็นก็ เพิ่นก็เอาคือกันพี่น้องเนาะแต่ว่าเงินเดือนน่ะซ้ำกันกับผู้ เฮ็ดน้ำมันแหละเพราะว่าตอนเจ้าขับรถ เจ้าก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักเห็นนะ
โดย
แต่ว่าบัดผู้ไปส่งก็นั่งตากแดดตากฝนไปนำกันคือเก่านะต่างเขาว่าเจ้าขับรถเป็นซื่อ
โดย
อ่าที่ได้มัดยามหมู่เฮ็ดเวียกนู่นนี่นั่นอยู่ที่เจ้าบัดขับรถไปเห็นนะ มันก็เกิดกัน อ่าจากสามล้านเนาะถ้าว่าเฮ็ด อ่าถือใจเจ้านายทีนะถ้าว่าโอ้จะเฮ็ดงานละเอียดคล่องแคล่วไวหรือว่า เฮ็ดงานเป็นนั่นแหละว่าแล้วก็เพิ่นก็สิพุ่งขึ้นประมาณสามล้านห้าหาสี่ล้านเนาะจากที่เพิ่นว่า
โดย
แล้วก็สิ้นปี อาจจะมีซองอั่งเปาได้พี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนจีนคนเวียดเด้
คนเวียด
เออมีซองอั่งเปาหรือว่าของขวัญปีใหม่สินะ
โดย
อ่าจากที่อันผู้คนอยู่น้ำหลังนะคนอยู่ก่อนนั่นเอาให้ฟัง เพิ่นว่าประมาณนี้ชายอยู่หั่นนะ แล้วก็ไฟโคมนี่เราไปสั่งจะบ่
สร้างหาสายสากบ่เห็น
นานเนาะ อ่าเพราะว่า
หาสายสากบ่เห็นซ้ำอ้ายถามแล้วแน่อยู่ใช้สายสาก บ่เห็นเห็นแต่สายเสียบแบบ
ยันว่าจะหาการหาเยื่องก็ไปได้ได้อยู่หั่นนะเพิ่นบ่ได้ให้เนาะกลางคืน
สร้างโคมก็สร้าง
จังได๋
เดี๋ยวจังให้ได้ก่อยว่า
อื้ออย่างง่ายเลยดิ
มา มา
<laughs> เนาะ
มุ่งต้องเจ้ามาให้กับบริการกันดอก มุดมัดอ่าปักเตียง
คนไปกลางมุ้งเอาไปมันก็บ่กลาง
เออหางพักเที่ยงติ เออเออ
แบบสิพาไปแล้ว
เอ้อสาวต้าจมกินฮอดนี่โอ้ยว่ากินฮอดผัวแล้วผัวไปแล้วจ้ะ เอาหยอกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยหรือว่าคิดฮอดหรือจักสาวต้า โอ้ ว่าบุญเคยนี่ก็ได้ อดเอาอดเอา อ่า แบบอยู่เพิ่นอยากได้อีกอยู่ประมาณสามคนสี่คนนี่นะอยู่หั่นนะ เพราะว่าเพิ่นเร่งเฮ็ดท่อ เพิ่นเร่งเฮ็ดท่อเฮ็ดหยังเพิ่นมีของโครงการของเพิ่นเนาะ คือว่าถ้าผู้ใดเชื่อมเหล็กเชื่อมหยังเป็นก็แฮ่งดีดีนะเพราะว่ามันได้เชื่อมเหล็ก
โดย
อ่ามันได้เชื่อมเหล็กอันว่าคดอันใส่ท่อ อ่าแต่ว่าทางบ่าวนุ่มนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดดอก เจ้าผู้อยู่เฮือนแล้วก็ อ่าหาเฮ็ดหาฮอนไปสิแล้วดำยามลูกนี่ก็อยากไปฝากไว้นำ แม่น้องหมูก็ไปฝากเลย
โดย
ได้เงินมากับซื้อข้าวหมากให้แล้ว <laughs> อ่านอนอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
ไป
ข้าวมื้อนะ
ไหน
เออเดี๋ยวไปนอนพูดนะเนาะอืม
บ่ นอนที่ไหนเปิดพัดลมใส่เพิ่น
อ่าอ่า ก็เป็นแพ็บเป็นสบู่เมื่อคืนนี่เนาะซื้อไปให้เพิ่นเป็นแบบที่บอกสีพันนั่นแหละ อ่าเป็น เสื้อผ้าหน้าเพศนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ ตัวเก่าตัวยังไปก็ได้นะเพราะมันมันได้เกลือเกลือกับลีน
โดย
เอาเพราะว่าเขาทาลีนเนี่ยเขาทาลางทาอย่างบัดยามยกโน่นนี่นั่นออกมันเปื้อนได้
แม่
นะมันจะ ระวังเอา คือว่าเจ้าเจ้าสิพาอย่างแน่ไปเอา
อันละบอกนะผ้าห่ม
อ่าผ้าห่ม
หมอนมุ้ง
ใช้เบิ่งเอาออกมาเบิ่งมันเป็นตาบรรทุกไปได้อยู่บ่
โคม เออได้อยู่ไอ้
ได้อยู่บ่อ่ายันว่าแบบเริ่มเทิมเออ
<laughs> ได้อยู่ บ่ได้ทงใหญ่ทงหยังบ่ทงใส่ทางหน้ารถก็ได้
ว่าได้อยู่ออกมาเป็นกระสอบมันปานนึงแล้วป๊า
บ่ได้เนาะ
ดทู
บ่ได้ไอ้ทงแทรกน้อยเด้บ่ได้ใหญ่พอไปลึกหมอนก็หน่อยเดียวหนึ่ง
อ่า อ่า มันก็หน่วยเดียวติ
ผ้าห่มผืนหนึงกับมุ้ง
โอ้ยคือว่าเขาเมียเขาว่าจะคิดฮอดข่อย
ฮะเมียก็ว่าสิเขาดิ
แล้วก็โคมนะ
แล้วนางเว้าเลยนะจักแล้ว เอาบ่รู้จักนะทำเอาใช่ชาวต้าขี่ลงไปส่ง บ่ได้ชวนเราออกไปไถนาซอยนี่วะ บ่ได้มาในมื้อวันอาทิตย์ก็ได้
เออวันอาทิตย์วันเสาร์พอดีได้ไปไถนาสวยไอ้ตา
เออใครอยู่เนาะ เอาให้มาได้ค่อย พอหยอกเราอยู่ไปไถนาเด้อวะ
อืม
นายเขาเจ้าก็จ้างคือกันให้ไถนาค่ะอ่าไถนาก็ได้เขาก็บ่ได้ไถสิดอก แต่ว่าอ่า รถเขาเจ้าอ่าว่าแล้วก็ไปไถได้แห้งคือนะก็ อ่าเดี๋ยวนี้เขาจ้างกันอยู่วันหนึ่งอ่าแสนห้าเนาะ อ่า ชาแถว นั่นเขานั่นเพิ่นจ้าง เขาลุงซุกเพิ่นจะว่ารถอ่าตัวเองเนาะแล้วก็น้ำมันเขาเจ้า เขาเจ้าละวันหนึ่งสองแสนอ่า
อืม
ต่างหาพี่น้องแหละเห็นเพิ่นใส่กันแซวแซวอยู่เห็นว่ายังว่าโอ้ยบ่ตาเองก็ยังบ่ได้ลงไปหยอดไว้พี่น้องเลยเนาะ มือลงไปหยอดเข่านี่เอาบ่นุ่มบ่ไปหยอดซอยเนาะแต่ว่าไปหยอดวันอาทิตย์จังเนาะเออ
เออวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันละพัก
ก็ ได้ยันเราจะขึ้นมา
โอ้ยแล้วก็บ่ขึ้นดอก
ไกลเนาะ
ไกล
ไกล นะว่าพื้นรถแล้วก็ ตำรวจเพิ่นตั้งด่านได้ล่ะมื้อนี้นะ บ่ได้เว้าหยอกได้เนาะเว้าเวีย
เยอะ
อ่าแต่ว่าบ่คำๆแน่ นะแต่ว่าถามว่ารถเราอันมันรถเถื่อนรถยางบ่บ่พี่น้องเนาะถูกต้องอยู่แต่ว่าตอนนี้มัน <laughs> มันเหี่ยมันเสียหมดแล้วขนาดป้ายเรายังเฮ็ดเป็นป้ายรัดเลย
นั่นแหละว่าเป็นสบายนะ
เออ เนาะจักว่า รถบัดนั้นมันชื่อว่ารถสีดำเนาะว่าเสื้อว่าสีอันอย่างอื่นเนาะล่อแล่แต่งหมดเลย
แม่นตีนเตินมันทาสีใช่ไหม
นั่นแล้วก็
ป้ายเติน
เอ่อป้ายมันก็เฮ็ดให้กว่ารถเจ้ารถนายเนาะโอ้ย เฮ็ดตัวทีบว่ะ นั่นแล้วสิไปบ่ได้ ครับนะสนุก บ่มีแต่ว่า แต่ว่าสิเอาลงไปให้ดีก็ได้อยู่ เบิดก่อนน้ำมันมีบ่สตา มีบ่น้ำมันมา
จักนะ เราใส่อยู่มื้อนั้นน่ะ
เอออ่ะนักไว้ให้
หากมันสิบ่ฮอดนะเออขอบใจเด้อ
ลูกเคย อ่าอ่า อ่า ฮอดก็ใช้เองเจ้าก็เติมให้ได้ ข้อยก็บ่มีเงินใช้กะ
<laughs> เออใส่เอาไว้
อืม แต่ บ่ทำเราบ่ได้พาวอันนี้ก็ยันน่ะถ้าว่าอยากถ้าว่ามีรถนั่น สำบายตรงที่ว่าทำว่าเรา บ่อ่าเลิกเวียกเว้นเลิกเวียกหยังยันเราอยากไปเรียนเฮือนในป้อซี่นะ
อยู่
อ่ายันว่าอยากไปนั่งลิ้นนั่งหัวอยู่หั่นแบบว่าพอมีหมู่เว้าซี่นะ
อยู่
พอมีหมู่เว้าหมู่ลิ้นยันว่าบ่อยากนั่งบ่อยากนอนอยู่หั่น แต่ว่าถ้าเฮาสินั่งสินอนอยู่หั่นเพิ่นก็บ่ให้ดอกของมันเบิดหน้าที่เฮาเลยเด้
อยู่
นี่นะ แต่ว่าถ้ามีรถบัดยันเชิญเก่งโพดเนาะชาวต้าเนาะบ่ไปเวียเนาะ
อยู่ อยู่
<laughs>
เพิ่งยังเอาไปอ่ะ
เหิงยังไปเนาะให้เพิ่นชินก่อน
เออให้ชิ้นก้อนนี้หาก็ไปวานนี้
อ่าอย่างน้อยเพิ่นสิเชิญนั่นเชิญนี่เนาะ
เนอะ
อ่า โอ้บ่ได้เด้
อยู่
ชาวหลายแถวนั้น
โอ้
อย่างเชียวตอนแรกมาดู
เออทูๆโทษโทษเจ็ดโลดไปดิเจ็ดไปดิ โอ้หยอกดอกพี่น้องเอ้ย
อยู่หึงซะก่อนจะเอาไป
คือ เห็นนั่นแหละสิมีผู้ใดเพราะอยู่หั่นน่ะมันแคมป่า
อยู่
นั่นน่ะมันบ่ได้แบบว่าใกล้แบบในเมืองเลย มันตรงกับ ลุมพามนกกระจอกเทศ แล้วก็มันอยู่นอกอันสวนบ้านมาพี่เนาะมันบ่ได้ แม้กระทั่งห้านค้าก็ยังอยู่ในบ้านพุ่น อ่าบ่ได้มีห้านค้าห้านขายหยังดอกในนี่แหละจังว่า
อยู่
อยากกินหยังก็จังบอกหัวหน้าเพิ่นสินะแต่ว่าเออเฮามีรถมีหยังเองนะแม่น อ่า เพราะว่าเข้าเวียกเฮาก็เข้าแต่เจ็ดโมงสามสิบ เข้าเวียกนะเจ็ดโมงสามสิบ
อยู่
อ่าเฮาก็ตื่นแต่ห้าโมงหกโมงพู้นแหละ อ่าแต่ว่าย่านแต่เพิ่นน่ะลาบย้อนหามีบ่เห็นแล้วค่อย <laughs> บ่เห็นมีว่าไถนาอยู่โอ้ยเจ้าไปหาถามหัวหน้าเอาเด้อว่าค่อยบ่จักได้ว่าอ่าโทรหาพ่อเจ้าไปจอบเจ้าอยู่คนใหม่เจ้าอยู่บ่ ไปโยไปโยเพิ่นน่ะ
ไปหา เดี๋ยวเฮาก็หัวเนาะหามีบ่เห็นบ่
อืม โย เนาะ
บ่กินซ้ำซะนี่แหละเว้าเลย
หัวหน้าอยู่นำกันหัวหน้าน่ะเพิ่นก็เฮ็ดนำกันสินะก็มีแต่ถามเพิ่นแหละ
เด้อ
บ่ค่อยค่อยก็บ่ได้สร้างที่นี่นำเพิ่นเนาะ เอ้ยเอ้าฉันมีแต่นั่นนี่แหละมีแต่ อ่าเอาเครื่องเอาของลงให้เพิ่นจักหน่อยข้อยก็สิได้กลับกันได้ข้อยก็ได้
เด้อ
เอาประมาณตอนนี้จักโมงละ สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงบ่ายโมงพอดีกลับ พอดีสัตว์ลงไปพูดดีก่อนนี่ พอดีได้ให้อันเจ้าหน้าที่เพิ่นเลิกเรียกก่อน ย่านอยู่เด้ บ่แม่นว่าย่านเพิ่นนู่นนี่นั่นดอก ฮุบเครื่องฮุบของมุลุงตุงย่างไปเพิ่นสิหาทำใบกับขี่เอ้ใบขับขี่รถจักรบ่มีเนาะ <laughs>
เฮาว่า ไปวัดดิ
ได้
ถือแต่เครื่องแล้วว่าไปถือผ้าห่มแล้วก็ว่านั่นไปจักหน่อย
แม่
อืม
กับอ่าเพิ่นใช้เลยบ่ประตูอันห้องเพิ่นน่ะก็บ่จักนั่นก็ได้เข้ามาแต่บิดเจ้าเห็นอยู่บ่ในคลิปน่ะโซ่ล่ามมาเพิ่นนะโตโต้ตกใจเบิด
เห็นเห็น เห็น <laughs> เฮาจังว่าบ่าว่ามันก็ อันนั้นอยู่บ่ว่าเนาะเพิ่นขังหมา
เออ เออ แต่ว่าบ่เพิ่น
แล้วเออมันก็ว่าเปื้อนบ่พิลืมเรา
มันเพิ่นเอา ขังแต่เพิ่นซื้อพอพันธุ์มาแต่บิดพุ่นถามเพิ่นนะว่าหมาเพิ่นใหญ่เด้ชะตา
อืม
ปักตุงโยงเพียงเอวนี่โอ้บ่ผูกไว้มันงับคนพอแฮงอยู่ว่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เลยล่ามไว้ แต่ว่าให้เพิ่นกวดเพิ่นนี่แล้วก็อยากนอนเตียงก็ ถามเพิ่นมีเตียงอยู่ ก็ว่ามีเตียงเป็นชั้นเป็นหยังอยู่ถ้าเราอยากนอนสูงแน่ ย่านแต่บ่นุ่มแหละแบบบ่อยากปากบ่อยากเว้างุบงิบอยู่ห้วยเขาเจ้าบ่ได้หาให้เด้เขาเจ้าเป็นนายเนาะ
อยู่อยู่แต่ผู้เดียวบ่ปากบ่เว้าแฮงแล้ว
อ่า ถ้าว่าเราอยากลืมหมู่ล่ะเราต้องถามหมู่เราต้องเข้าหาหมู่
อืมฮะ
อ่า สิให้หมู่มาลืมเรานี่ยากเด้บางทีมันผู้ บุคคลนั่นเนาะโอ้ยข้อยบ่ได้อยากรู้จักเจ้าสินะข้อยบ่ได้มีเรื่องสิลมกับเจ้าบ่ลมเด้
แม่น
บัดนี้เจ้าอยากสนิทกับหมู่เนาะเจ้าต้องหาเรื่องสอน
โอ้ย
พื้นสอนแฟนกัน ถามนี่ถามนั่นกันเดียวก็เรื่องกันดอก อืมอืม เอาแน่นั่นแหละ เอาเนาะ
โอ้ย
โดยโดยอ่าสบายดีท่านพี่น้องเลย
สบายดี
อ้ายเนาะ อ่าจักสิเอาค่าฝากเท่าไรได้มื้อนี้ จักอ่าจักหม้อจักแหกพี่น้องเอ้ยซ้ำอยู่อ่าสิอพยพย้ายอ่าทิศย้ายฐานว่าซั่นพอหยอกเพิ่น <laughs> อ่ะเนาะอ่าขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไปกับบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กำลังใจแล้วแน่ทางบ่าวนุ่มเพิ่นก็ได้ หางไป เหตุงานมื้อแรกมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองบ่สาตะ เบิ่งที่หยังมื้อนี้จื้อน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เออวันที่สิบสองพี่น้องเลยอ่ามือบ่าวนุ่มเริ่มเฮ็ดงานเนาะ ฮะ โอเคพี่น้องสู้ๆเด้อเนาะขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย